แฮมวันนี้นะครับเราก็มากับ map Toilet Tower Defense กับการอัปเดต Small Christmas Update นะครับ โดยที่อัปเดตครั้งนี้ไม่มีอะไรเลย นอกจาก Santa Workshop นะครับ ก็จะเป็น map เล็กๆ map ใหม่ ใหม่หรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็จะเป็น O เขาเรียกว่า Same Old Exclusive Unit are back มันพูดประมาณว่าตัวละคร Exclusive ตัวเก่านะครับ เอากลับมาขายใหม่ น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า ส่วนล็อบบี้นะครับ ก็กลับมาใช้ล็อบบี้เดิม ถ้าใครจำคลิปประมาณ สองสาม อันก่อนที่พี่ทำอ่ะ พี่เคยบอกว่า map Toilet Tower Defense เขามีประกาศอัปเดต แล้วก็มีลีกใหม่ ซึ่งเขาเซ็นเซอร์ภาพไว้ใช่ไหม แต่พี่สังเกตแล้วว่าเป็นล็อบบี้เก่าเว้ย สุดท้ายกลับมาใช้ล็อบบี้เก่านะครับ ตำแหน่งเดิมเป๊ะๆเลย พี วี พี อยู่ตรงเดิม เอเลดอยู่ตรงเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลย เพิ่มเติมคือก็จะมีไอ้ตรง Grow a Garden ที่เป็นแบบของ Toilet อะโผล่เข้ามาเนาะ เอาง่ายๆนะครับ อัปเดตครั้งนี้เนี่ยไม่เรียกว่าอัปเดตดีกว่า มันคือการเอาข้อมูลเก่ากลับมาทำการโพสต์เล่นอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ซะมากกว่าด้วยซ้ำไป เพราะทุกอย่างคือมันคือของเก่าอะของเก่าหมดเลยเนาะ แม้กระทั่งตัวละครที่อยู่ในร้านค้าเนี่ย ตรงนี้ก็ยังเป็นของเก่า อย่างตรง Exclusive ทั้งหมดข้างล่าง เอ่อ นี่ ก็เอาของเก่ากลับมาขายอย่างเช่น The Golden Skibidi Juggernaut อะไรเงี้ย เรียกได้ว่าแทบจะเป็นการ rollback ซะมากกว่า <laughs> เอาข้อมูลเก่ากลับมาใช้เนาะ เออ มักง่ายดิ <laughs> นั่นแหละครับ ปัญหาอยู่ที่ว่าไอ้ตรงที่กิจกรรม Return to Toilet Tower Defense เนี่ย มันน่าจะทำไม่ทันหรือเปล่าเนาะ ก็เลยเอาข้อมูลเก่ามาโพสต์ ด้วยความที่มันมีการเลื่อนไป สอง สาม สี่ ห้า ครั้งเนี่ย แล้วก็โดนเหล่า content creator YouTuber หรือจะเป็นผู้เล่นเนี่ยก็ลงมาด่าเนาะ รวมถึงปัญหาตอนนี้เนี่ยออกมาชัดเจนแล้วครับว่า gem เฟ้อเกิดจากการ dupe ด้วย รวมถึงตัวละครหลายตัวอย่างเทรันติกเนี่ยก็เกิดการ dupe ด้วยเช่นกันนะครับ ก็นั่นแหละเขาแก้ไขอะไรไม่ได้ ส่วนตรง Return to Toilet Tower Defense ที่เขาประกาศเนี่ยว่าเป็นกิจกรรมใหม่อ่ะพี่อ่ะเดาว่าเขาสร้าง map ใหม่เว้ย ก็เลยใช้เวลานาน อันนี้เดานะเดานะ ก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะครับว่าจะตรงกับที่เดาหรือเปล่า แต่อย่างน้อยตรงล็อบบี้เนี่ยพี่ก็เดาถูกมารอบหนึ่งแล้ว ใช่ไหมล่ะ แล้วนี่อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะ ที่ตั้งตัวละครปะ อะไรวะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตรงด่านซันต้าที่เขาบอกว่าเอาไม้เล่นละกันเนาะ ตรงนี้ Santa Workshop ซึ่งมันคล้ายๆกับของปีก่อนหรือเปล่าวะทุกคน คล้ายๆอยู่นะ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลอง test ดูแล้วกันเนาะ เหมือนเดิมก่อนไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ และใครสนใจบริการ map Roblox ต่างๆเนี่ย ขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะ Bew PaKorn ช็อปร้านค้าบริการ Roblox ที่รับเติม Robux ถูกกว่าเติมเอง ซึ่งราคาถูกและเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น นอกจากเติม Robux แล้วยังมีบริการ map ต่างๆ อีกด้วย มีตั้งแต่ไก่ตันยันบริการซื้อขายตัวละคร และยังมีบริการรับเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเติมเอง อย่างเช่นเกม อาร์ โอ วี โดยเริ่มต้นที่ราคาแค่ สิบเอ็ด บาทเท่านั้น ก็ถ้าหากคิดถึงบริการต่างๆ ก็อย่าลืมคิดถึงร้านค้า Bew PaKorn นะครับ bug เข้า map ยังอยู่หรือเปล่าวะทุกคน อ๋อ ชัดเจนโหลด map ไม่ขึ้น อันนี้ bug ยังอยู่นะครับ อยู่แบบเดิมเลย ไม่คิดจะเอาออกซะด้วยนะอันเนี้ย มันแก้ยากเหรอวะ อันนี้พี่อยากรู้เว้ย คือพี่ก็พูดเองอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้สร้าง map เก่งไง <laughs> แบบบั๊กนี้แม่งอยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอ ยี่สิบ วิแล้วกันนะครับ แล้วมาดูว่าตัว map จะเป็นยังไงบ้างเนาะ คุ้นๆนะ แคมปัส เออ easy กับ hard hard ได้สองร้อย candy แล้ว candy เอาไปทำอะไรอ่ะ คุ้นๆไหม พี่ว่าคุ้นๆเว้ย อีเวนต์ปีก่อนให้เราหาของในห้องนี้ด้วย พี่จำได้เว้ย พี่จำได้ พี่จำได้ พี่คุ้นมากเลย <laughs> แล้วก็จะมีตัวละครติดแช่แข็งด้วย ชั้นบนข้างบนเนี่ยจะมีไข่ให้เราเก็บป่ะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไข่ป่าวะ แต่จำได้ว่ามีกิจกรรมอันเนี้ย map เดิมเลยนะทุกคน <laughs> เออ ถ้าสมมติโดนแช่แข็งนี่คือชัดเลย ชัดมากๆ เอาข้อมูล map เก่ากลับมาใช้ใหม่ ขี้เกียจไง ฮันนี่ ติดแช่แข็งซะด้วย เหมือนเดิมเป๊ะเลย ไอ้นี่นี่ ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือเอาข้อมูลเก่ามาใช้นะครับ เหมือนเย็นมอนเตอร์ เชื่อพี่ป่ะ <laughs> คือพี่จำได้นะปีที่แล้วพี่เคยทำคลิปสอนแบบ auto farm โดยที่เขาเรียกว่าไงเปิด bot ได้ด้วยนะแบบเนี้ย เออ แต่ก็อย่าทำเลย เอาจริงไม่ต้องอัปเดตก็ได้ <laughs> อาจจะแบบกลัวโดนคนด่า คือคนด่าเยอะมากทุกคน ถ้าใครอยู่ใน community Discord ของ map Toilet Tower Defense น่ะ แม่งด่าจนแบบเจ้าของ map แม่งหูชาแล้วอะแต่ไม่หรอก เขารวยเลยเขารวยเขารวย เขาโกยเงินจาก map นี้ไปแบบหลักสิบล้านร้อยล้านไปแล้ว เดี๋ยวมารอดูช่วง wave สุดท้ายดิ อยากรู้ว่ามันจะโหดขนาดไหนกันเชียว อาจจะเหมือนเดิมหรือเพิ่มเติมหรือเปล่า เอ้ยทำไปเล่นไป โดนแช่แข็งเยอะก็ซวยอยู่นะ อันนี้บ้านแตกเลยเมื่อกี้เนี่ย อืม มันแข็งแบบแข็งทั้งทีมอะไม่มีตัวไหนรอดเลยอะอู้อู้วางซอมบี้ดีกว่า วางซอมบี้ the แบกต้นเกมสุดแล้ว ลูกรัก ลูกรัก ซอมบี้ Titan ที วี Man slow ไป slow ไป ตีไป จริงๆ ตัวนี้พี่ขายไปแล้วนะเนี่ยรอบหนึ่งแล้วพี่มานั่งซื้อใหม่ <laughs> รู้สึกว่าสุดท้ายมันก็ยังเป็นลูกรักอยู่ดีเว้ย แต่ก็ราคาแพงเกิน ตอนนี้แม่ง dupe จนแบบราคาเฟ้อ ไม่รู้มันจะแก้ dupe ได้หรือเปล่าด้วย อ่ะโอเค ตรงนี้เราเคลียร์แล้วนะครับ แม่งเกือบไม่ผ่าน นี่ขนาดด่านเก่าเนี่ย wave ที่ห้าสิบนะครับผม อืม พี่ลองไปเปิดคลิปเก่าดูแลคล้ายๆกันเลยเรียกว่าเหมือนเลยดีกว่า <laughs> เรียกว่าถอดแบบออกมากันเปียบเลย ตัวละครเดิมเลือดเหมือนกันเลยอ่ะ ไม่ได้ปรับอะไรเพิ่ม แคมปัสเลือดสองล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อู้ทุกคนมีอะไรให้ตื่นเต้นด้วยแหละ ทุกคนอ่านคำว่า map คริสต์มาสสองศูนย์สองสี่สิ แล้วก็โหมดคริสต์มาสสองศูนย์สองสี่ hard น่ะ มึงเอาฮาไปไหนวะเนี่ย <laughs> เกิน คุณพี่ คุณพี่นี่ไม่เปลี่ยนยันชื่อ map สุดๆเลย ส่วน candy นะครับที่บอกว่าลงแบบยากเนี่ยจะได้ สองร้อย อันก็ไม่ได้เนาะถึงได้มาเราก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรต่อใช่ไหมเพราะกิจกรรมมันไม่มีแล้วอะ ก็ตามนั้นนะครับ เป็นไงล่ะ ไม่คาดหวังยังผิดหวัง เป็นไงคำเดิมเหมือนเดิม <laughs> ก็ตามนั้นครับ ส่วนตัวยังมองว่าเป็นการเหมือนเอาข้อมูลเก่ากลับมาซะมากกว่าเนาะแล้วก็ add-on เพิ่มขึ้นไป อย่างตัวละครพวก Exclusive เนี่ยมันบอกว่าเอากลับมาขายใหม่ แต่ส่วนตัวพี่มองว่า มันแค่ดึงข้อมูลกลับมาไม่ได้หรือเปล่า แล้วดึงมามันเป็นข้อมูลเก่าอะไรเงี้ย เออ มาโกยเงินไง มาโกยเงินด่าไว้ก่อน <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวแบบนี้เราจะกลับมาอีกทีนึงก็คงจะเป็นอัปเดต Return to Toilet Tower Defense ละกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเลื่อนอีกหรือเปล่าเนาะ เพราะไอ้ตรงกิจกรรมหลักเนี่ยเลื่อนมาเรื่อยๆแหละ แต่ที่สำคัญคือ Go a Toilet Limited Time Event Limited บ้านใครนะแม่งมีเป็นเดือนเลยนะจะใช้คำว่า Limited ทำไม ไม่เข้าใจเลย <laughs> ขัดใจว่ะ เอ้ย รู้สึกมันจะมีอีกแบบหนึ่งป่ะ Skibi Skibidi Tower Defense ป่ะที่เขาอัปเดตมาเหมือนกัน เอ้ยเดี๋ยวเราลองไปดูแบบนั้นไหมว่ามันเป็นไงบ้าง แต่แป๊บนึงนะ เออมีคนขอเข้ากิวเดี๋ยวเราชวนเขาเข้ากิวก่อน พี่ชวนเข้ากิวเอ้ยเข้า clan สิ เกมนี้ใช้คำว่า clan ไม่ได้คำว่ากิวเนาะ ใช้คำว่า clan ชวนเข้า clan เรียบร้อยนะครับผม นี่รับเพิ่มมาอีกหนึ่งคนด้วย เอ๊ทุกคนเดี๋ยวเราลองออกไปดูหนึ่งดิ พี่อะคาใจว่ะ ตรง Return to Toilet Tower Defense ถูกเลื่อนเป็นวันที่ ห้า มกราคมตีห้าไม่ต้องเผื่อนะครับ ไม่ต้องคาดหวังด้วย พี่ว่าอาจจะมีเลื่อนต่อ <laughs> พี่บอกแล้วมันเลื่อนไปปีใหม่ไอกิจกรรมหลักของมันน่ะ แต่คนก็ on เยอะนะห้าพันเนี่ยเห็นไหม เออมันมีน้องคอมเมนต์ถามว่ามันเป็นภาพ เอ ไอ Gen หรือเปล่าไอภาพเนี้ย น่าจะ เอ ไอ Gen นะพี่ว่าส่วนมาก Roblox ก็ใช้ เอ ไอ Gen กันเยอะเยอะมาก อีกอย่างมันเป็นภาพภาพเดียวกับปีที่แล้วด้วยภาพเก่า นี่นี่กิจกรรมหลัก Return of Toilet Tower Defense เนาะไม่ใช่ to ใช้คำว่า of ก็ ห้า มกราคมค่อยมาดูแล้วกัน อีก map หนึ่งนะครับที่หลายคอมเมนต์ถามหาก็คือ Skibidi Tower Defense ใช่ไหม เห็นว่ากลับมาอัปเดตแล้วดูดิ โอ้ อัปเดตจริงด้วยอะแต่พี่ไม่รู้ว่าอัปเดตเก่าหรือเปล่า อารมณ์แบบ Toilet Tower Defense อะ <laughs> เอาข้อมูลเก่ามา เอ้ยแต่คน on สี่พันสี่ร้อย เลยนะ เยอะมาก เยอะเลยอ่ะ ดีดีดี ถ้าอยากให้ทำแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะถือว่ามาดูอัปเดต Toilet Tower Defense ที่หลายคนถามหาน่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า